เห็นบางคนเขาบ่นเขาว่าผมเนี่ยผิวสีแทนนะครับ แทนยังไงล่ะโยม แทนที่จะขาวมันดำซะอย่างนั้น ผิวสีแทน บางคนก็บ่นแหมผมก็ผิวสีแทนเหมือนกันแทนที่จะดำขาวซะอย่างนั้นบางคนก็ชอบขาวบางคนก็ชอบดำ เราก็มาพิจารณาว่าจะขาวจะดำมันก็บรรลุธรรมด้วยกันได้ทั้งนั้นแหละโยมกาลุทายีในสมัยพุทธกาลเป็นคนผิวดำ ผิวดำก็ นะก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าคนผิวดำจะบรรลุธรรมไม่ได้คนผิวขาวจะบรรลุธรรมไม่ได้ นะให้ใจมันขาวไว้ก่อนให้ใจมันผ่องใสให้ใจมันผ่องก่อน นะถ้าใจมันไม่ได้ผ่องใสต่อให้ผิวขาวหน้าตาดีผิวพรรณดีมันก็ไม่ได้เกิดการบรรลุธรรมเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการเพาะเชื้อของการบรรลุธรรมที่ใจแต่เป็นการเพาะเชื้อแห่งการไปสู่อบายภูมิผิวสีแทนแทนที่จะขาวดำซะอย่างนั้นมันจะดำก็ดำสิโยมมันจะขาวก็ขาวสิโยมมันจะสีอะไรก็แล้วแต่สีมันเถอะ นะเราก็ หมั่นฝึกจิตของเราให้ใจมันผ่องใสทุกวันทุกวันเจออะไรก็ให้ใจผ่องใสให้ใจผ่องใสใจผ่องใสเมื่อใจมันผ่องใสเนี่ยสีหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่หนังหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ หนังหน้าก็อาจจะเปลี่ยนได้แต่มันก็ยากกว่าแต่เปลี่ยนสีหน้านะให้ใจมันผ่องใสยิ้มแย้มมีความสุขอยู่กับอะไรที่มันอยู่รอบๆตัวเห็นอะไรก็มีความสุขความสุขความสุขแต่ความสุขนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของความสุขที่ เห็นแล้วเข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นธรรมดาสิ่งนี้มันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นธรรมดาสิ่งนี้มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเองนะเราเสียของรักไปอ๋อก็ยิ้มได้ ก็ธรรมดา ทำใจไว้แล้วรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติของเขาสิ่งนี้เขาเป็นไปตามธรรมชาติใจผ่องใสเบิกบานผิวสีแทนแทนที่จะขาวดำซะอย่างนั้น นะใจมันจะดำใจมันจะขาวมันก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นผู้ที่มองโลกยังไง มันไม่ใช่ว่ามีอะไรที่ไม่เสียใจในโลกนี้ทุกอย่างมันมีการสูญเสียได้ตลอดเวลาแต่สูญเสียแล้วก็ขอให้ยิ้มให้ได้ว่า ฉันเข้าใจเข้าใจและนึกแล้วเชียวนึกแล้วเชียว เปิดประตูออกไปมอเตอร์ไซค์หายนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องหายนะเปิดตู้เย็นมาเอ้ากูว่าแล้วนะของที่แช่ไว้ในตู้เย็นมันกินกันหมดเลย จะหวงไม่กินซะหน่อย นะก็เตรียมใจไว้ให้พร้อมให้ใจขาวๆใจใสๆไว้ก่อน ผิวมันจะสีแทนอะไรแทนขาวแทนดำอะไรมันก็ธรรมดาของมันแหละเป็นธรรมดาผมจะขึ้นไม่ขึ้นมันก็เรื่องของผมมันไม่ใช่เรื่องของผม นะผมถ้ามัวแต่ไปวุ่นเรื่องของผมผมก็จะคงจะไม่ได้ไปทำอะไรพอดีงั้นผมจะขึ้นไม่ขึ้นก็เรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งอะไรเรื่องของผมขนาดผมผมยังไม่ยุ่งเรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งเรื่องของผมทำไม ใช่ไหมโยมนะให้ใจผ่องใสไว้ก่อนสะอาดสะอาดใสๆทุกวันทุกวันก็ผิวจะสีอะไรเรื่องของมันเถอะบรรลุธรรมได้ทั้งนั้นแหละ นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้เราทุกๆท่านได้ประพฤติธรรม ตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้วขอเจริญพร